สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำซาลาเปาหมูสับค่ะ มาดูส่วนผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ มีแป้งสาลีนะคะ ชนิดเบาแล้วก็ยีสต์ค่ะ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เราผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ ค่อยๆเติมน้ำนะคะ เมื่อนวดจนแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราจะปิดพลาสติกแรปไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมากลับแป้งกันหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จากนั้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาดูส่วนผสมไส้กันนะคะ จะมีหมูบดนะคะ หอมแดงบด วุ้นเส้น เอ่อ เห็ดหูหนู เห็ดหอม พริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ น้ำตาล แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยใส่ลงไปด้วยนะคะ มีซอสปรุงรส แล้วก็น้ำ น้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะ เราก็ใส่เป็นส่วนผสมไปด้วย เดี๋ยวยังไง เอ่อ สูตรนี้จะบอกให้ท้ายวิดีโอนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้มค่ะ เราผสมทุกอย่างนะคะ เข้าด้วยกัน ล้างมือให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็จะพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะได้ไส้ที่ นุ่มทีเดียวค่ะ จากแป้งที่เราเอ่อ ทิ้งไว้นะคะ สองชั่วโมง ทีนี้แป้งออกเป็นส่วนๆนะคะ เราจะแบ่งแป้งออกเป็นทั้งหมด สิบหก ส่วนนะคะ เพื่อนๆก็ ทำเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะมารีดเขาให้แบนน่ะนะคะ พอได้แป้งในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ไส้กันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เล็กใหญ่ตามที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ไข่ต้มที่เราต้มไว้อะนะคะ แล้วก็ห่อค่ะ ก็หมุนไปตาม หมุนนิ้วไปตามอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ กระดาษนะคะ อย่าลืม เออสำหรับไส้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเออใส่อะไรได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ จะเป็นหมูยอกุนเชียง หรือว่าหน่อไม้ก็ใส่ได้ตามที่ชอบเลยนะคะ สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราต้องการเลย สูตรนะคะ อัตราส่วนจะใส่ให้ที่ท้ายวิดีโอนะคะ เพื่อนๆก็ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ นำไปนึ่งกันนะคะ นึ่งไฟแรงเลยเอ่อประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าก่อนนึ่งนี่ทิ้งไว้สัก สิบ นาทีให้เขาขึ้นฟูมาอีกส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่านึ่งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เวลาผ่านไปก็ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าซาลาเปาของเราสุกหรือยังนะคะ อ่า สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงมาแต่งจานกันนะคะ มาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าสุกดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่าล่ะ อืม น่ารับทานทีเดียวนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ที่อัตราส่วนที่ท้ายวิดีโอนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ